แกรีบออกไปเลยนะ จะไปเรียอะไรเงินที่ไหนก็ไป รปภปล่อยคนแบบแกเข้ามาได้ยังไงวะ
คุณครับ ผมไม่ได้มาขอทานนะครับ คือว่าผมผมจะมา
เกิดอะไรขึ้นล่ะคะคุณบิว
ก็คนเร่ร่อนคนนี้เลยสิครับ มันเข้ามาขอทานในบริษัทของเราครับ
นี่แกคิดว่าที่นี่เป็นสวนสาธารณะหรือไง ที่จะเดินเล่นไปทั่ว
คุณครับมันไม่ใช่แบบ
คุณบุตรครับ ให้ผมจับมันโยนออกไปเลยไหมครับ
รีบเก็บแล้วก็รีบไป รู้ไหมว่ามันลกหูลกตา ทำบริษัทฉันเสียบรรยากาศหมด มองอะไร ไปสิ
คุณบุตร คุณบิว
สวัสดีค่ะคุณแนน
สวัสดีค่ะ
คุณแอนมีอะไรให้ผมช่วยหรือเปล่าครับ
พอดีวันนี้ฉันมีนัดเซ็นสัญญานะคะ ฝากพวกคุณสองคนจัดห้องประชุมให้ฉันด้วยนะคะ
เซ็นสัญญา ได้ค่ะ
คุณเฟิร์สบอกว่าจะเข้ามาเก้าโมงก็น่าจะถึงแล้วนะคะ
คุณเฟิร์ส น่าจะยังมาไม่ถึงมั้งคะ ถ้ามาถึงแล้ว ฉันกับคุณบิวก็คงเห็นแล้วล่ะค่ะ
นั่นสิคะ งั้นเดี๋ยวฉันลองโทรหาเขาดูค่ะว่าถึงไหนแล้ว
ฮัลโหลครับคุณแอน
คุณเฟิร์ส มาถึงนานหรือยังคะ
คุณแอนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณบุตร คุณบิว นี่คุณเฟิร์สค่ะ เจ้าของสวนผักออร์แกนิกห้าร้อยไร่ ลูกค้ารายใหญ่ที่จะมาร่วมลงทุนกับบริษัทของเราค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเฟิร์สคะ มีอะไรหรือเปล่าคะ คุณเฟิร์สรู้จักพนักงานของฉันด้วยเหรอคะ
ผมไม่รู้จักหรอกครับ ผมรู้แค่ว่าพนักงานของคุณแนน ควรได้รับการอบรมจริยธรรมและมารยาทบ้างนะครับ
ทำไมล่ะคะ ปกติแล้วพนักงานของฉันก็ไม่เคยสร้างปัญหาอะไรเลยนะคะ หรือว่าพนักงานของฉันไปทำอะไรให้คุณเฟิร์สหรือเปล่า
ก็พนักงานคุณแนน หาว่าผมเป็นคนเร่ร่อนและขอทาน แถมยังพูดจาดูถูกเหยียดหยามผมอีก และยังไล่ผมออกจากบริษัท ผมว่าพนักงานแบบนี้ ควรได้รับการอบรมนะครับ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหม คุณบุตร คุณบิว
คุณเฟิร์สคะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ฉันดูจากการแต่งตัวของคุณ ไม่คิดว่าคุณจะเป็นลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทเราค่ะ
ใช่ครับคุณเฟิร์ส เป็นเพราะผมตาไม่ดีเองครับ ก็เลยเสียมารยาทกับคุณเฟิร์สไป ต้องขอโทษด้วยนะครับ
นี่พวกคุณดูแค่การแต่งตัว ก็ไปตัดสินเขาแล้วเหรอคะ ต่อให้เขาไม่ใช่ลูกค้าของบริษัทเรา คุณก็ไม่ควรเลือกปฏิบัติแบบนี้
ฉันขอโทษค่ะ ต่อไปฉันจะไม่ทำแบบนี้อีก ฉันขอโอกาสอีกสักครั้งนะคะคุณแนน
คุณแอนครับ ไหนๆเราก็จะทำธุรกิจกันแล้ว ผมขออะไรสักอย่างได้ไหมครับ
ได้สิคะ คุณเฟิร์สว่ามาเลยค่ะ
ผมอยากให้โอกาสพวกเขาสองคนครับ ถ้าคุณแอนไม่ติดอะไร ผมขอยืมพนักงานสองคนนี้ ไปทำงานที่สวนผักผมสามเดือนได้ไหมครับ ผมว่าจะเอาไปอบรมนิสัยซะหน่อย ถ้าได้ ผมพร้อมเซ็นสัญญาทันทีครับ
ได้สิคะ ฉันไม่มีปัญหา
เพราะคุณสองคนจำไว้นะครับ อย่าไปดูถูกใคร ไม่ว่าจะรวยหรือจน เขาก็เป็นคนเหมือนกัน ไม่มีใครสูงหรือต่ำไปกว่าใคร